ฮัลโหล สวัสดีชาว Socialcam ทุกคนนะคะ ก็ตอนนี้นะคะอยู่ในรถค่ะกับ เทเดนเทเดนเทเดนปะ
ว่ายังไง
<laughs> กับป๊าป๊านะคะ ก็เพิ่งออกมาจากพารากอน ใช่ ไปดูหนังเรื่อง Mirror Mirror มานะคะ ก็สนุกมากชอบเหมือนแบบกลับไปดู Snow White อีกรอบนึง ใช่ค่ะ ก็ สนุกมากจริงๆ อย่าลืมไปดูกันนะคะ ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้ก็กำลังจะนี่ค่ะ กำลังมุ่งหน้าไป ที่ซ้อมเต้น ใช่กำลังจะไปซ้อมเต้นกับ Candy Mafia นะคะ แล้วเราก็ ลืมมารองเท้าผ้าใบมา ซึ่งวันนี้ใส่ส้นสูงมา ใช่ค่ะ ก็เลยต้องใส่ส้นสูงซ้อมเต้นนะ เพราะว่าต้องอธิบายเหตุผลนิดนึง เพราะว่าตอนเช้าไปว่ายน้ำมา แล้วเนทก็ใส่รองเท้าแตะเพื่อนไปว่ายน้ำที่ฟิตเนส แล้วเนทก็ลืมรองเท้าผ้าใบไว้ที่บ้านเพื่อนนะคะ วันนี้ก็เลยไม่ได้เอาผ้าใบมา ใช่ ใช่ค่ะ ไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะถึงที่ซ้อมเต้นละ แอบง่วงเล็กๆ แต่ก็สู้ตาย เดี๋ยวเราดูกันนะคะว่าครั้งนี้จะซ้อมเต้นไปเพื่ออะไร แล้วเจอกัน บ๊ายบาย